สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว
ข้าวหมูกรอบห้าสิบบาท
วันนี้พากิน กะเพราหมูกรอบฝีมือเชฟติ๊กนะคะ
กินข้าวผัดปูเชฟติ๊กนะคะ
ตลาดสันป่าข่อยค่ะแวะมาจ้า
วันนี้มาอุดหนุนเชฟติ๊กอีกแล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
อร่อยนะคะเจ้านี้แวะมานะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ
ตลาดในตลาดสันป่าข่อยนะคะ
ไปรับชม
แวะมาเลยจ้า
วิธีทำ ผัดกะเพราหมูกรอบ
เมนูเยอะแยะมากมายนะคะ
ผัดกะเพราผัด
ราดหน้าหมี่กรอบข้าวผัดปลาหมึก
ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ
ข้าวไข่เจียวป
ข้าวผัดกุ้ง
ูน่าทานมากเลยข้าวผัดหมูกรอบราดหน้า
แล้วก็ข้าวผัดหมูกรอบนะคะ วันนี้สั่งสี่กล่องนะคะ
คะน้าหมูกรอบข้าวผัดไส้กรอกข้าวผัดไข่ไข่ดาว
รับชมกันได้เลยจ้า
ข้าวผัดแหนม ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดปู ข้าวผัดปลาเค็ม อืมน่าทานมากเลยนะคะ ร้านเขาสะอาดสะอ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ มีของดี <laughs> ของดีเขามีนะคะ ป้าก็หาแต่เนอตอกไข่ข้างเดียว ตอกมาได้สักเตือแล้วขมือตลอด ครับ หมูกรอบก็น่าทาน หมูกรอบก็อร่อยอร่อยค่ะ เจ้านี้ของเขาอร่อยจริงๆนะคะ นี่ข้าวผัดนี่ข้าวผัดหมูกรอบใช่ไหมคะ นี่ข้าวผัดหมูกรอบใช่ไหมคะ นี่เมนูข้าวผัดหมูกรอบนะคะ เราสั่ง เราสั่งสี่กล่อง ข้าวผัดกุ้งสอง ข้าวผัดหมูกรอบหนึ่ง ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบหนึ่งนะคะ เมนูอร่อยอร่อยนะคะ แวะมาใช้บริการอุดหนุนกันได้นะคะ เจ้านี้อร่อยจริงๆนะคะ ไม่อร่อยเราไม่ใช้ไม่ใช้ประจำหรอกค่ะนะคะ อร่อยเราถึงบอกต่อนะคะ แวะมาเลยค่ะ เขาอร่อยจริงๆเลยนะคะ เจ้านี้สุดยอด ลูกสาวบอกหอมเนย ข้าวหมูกรอบเขาอร่อยมากเลยนะคะ ข้าวผัดหมูกรอบหนึ่งนะคะ ชิ้นโตๆ ชิ้นโตๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ มือฝัดกระทะเลย ผัดกระทะได้เซียนมาก ยอดเลย เชฟติ๊กนะคะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะเนี่ย
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าครับถึงแปดโมงก็ถึง ทุ่มครึ่งครับผม
อ๋อเจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งแวะมาใช้บริการกันได้นะคะตลาดสันป่าข่อยนะคะ ตลาดสันป่าข่อยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่อร่อยอร่อยค่ะอยากกินอะไรสั่งเชฟติ๊กได้นะคะ เชฟติ๊กสุดยอดมือผัดเลยนะคะ เชฟ ข้าวผัดปูก็อร่อยนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ โทรสั่งได้ใช่ไหมคะ โทรสั่งได้นะคะ โทรสั่งได้แล้วแวะมาเอาเองไม่มีส่งให้ <laughs> ไม่มีส่ง Delivery นะคะ โทรสั่ง โทรสั่งได้นะคะ ปูข้าวผัดกุ้งเขาตัวโตๆนะคะ ได้กุ้งเยอะมากนะ กุ้งตัวโตๆอร่อยอร่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ข้าวผัดหมูกรอบนะคะ เมนูน้องเบย์ ข้าวผัดหมูกรอบ โอ้อร่อยค่ะ การจี น่าทานมากเลยกุ้งตัวโตๆเลยนะ ทำทีละทำทีละอันหรือว่าสองสองเลยค่ะ อ๋อนี่ข้าวผัดกุ้งเขาทำสองกล่องเลยนะคะ สองกล่องกุ้งตัวโตๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมหอมนะคะ หอมหอมหิวหิวนะคะหิวข้าว หิวข้าวค่ะหิวข้าวน่ากินมากเลย ก็จะใส่ หนึ่งกล่องจัดไป สองกล่องนะคะข้าวสองกล่องเยอะมากเลยนะคะ แวะมาใช้บริการกันได้นะคะ หอมหอม หอมมากเลยนะคะ หิวข้าวหิวข้าว แวะมาใช้บริการกันได้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่ผัดเซียนผัดเลยนะคะ อร่อยจริงๆ นี่ สุดยอดมากเลย อร่อย บางทีก็กุ้งโดดกันแล้วกันเนอะ <laughs> ระวังกุ้งโดด <laughs> กุ้งโดดออกแล้วยุ่ง แซวแซวนะคะ นี่นะคะ ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้งหนึ่งกล่องไม่ใส่พริกไทยนะครับ เจ้านี้ของเขาอร่อยจริงๆนะคะ สองกล่องโอเค ข้าวผัดสองกล่อง กุ้งสอง น่าทานนะคะ กุ้งตัวโตๆนะคะ กุ้งตัวโตมากเลยนะคะ กีบกุ้งกีบกุ้งวางตั้งหน้าให้กันมาถ้ากีบกุ้งวางตั้งหน้างามๆ อืมการแต่ง ก็จัด สวยๆอร่อยมากเลยค่ะได้กุ้งกี่ตัว สี่ตัวโอ้โหกุ้งตัวโตๆสี่ตัวเลยนะคะ นี่ก็จัดให้นะคะจัดกล่อง น่าทานจังเลยนะคะ มาทานกันนะคะ มาทานนะคะ กุ้งตัวโตๆเลยนะคะ เยอะมากเลยนะใส่อันเดียวลูกใส่อันเดียวน้ำมันหนึ่งเด็กน้อย ของว่องฮัทให้ยายเนี่ย ยายไปนั่นแหละ เดี๋ยวกะเพราเดี๋ยวกะเพรากุ้งป้าเออกะเพราหมูกรอบป้าแบมนะคะ ถ้าป้าใส่กุ้งเห็นสี่ตัวเสี่ยงเห็นเพิ่มเห็นเท่าไหร่
ห้าบาท
จะให้บาทก่อนอันมาเอาอันมาเอา เอาแค่อันหมูกรอบก็พอโอเคต่อไปเป็นเมนูกะเพราหมูกรอบนะคะ ได้มาทานกันได้นะคะ ลุ้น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  ข้าวหมูกรอบเชฟติ๊ก อร่อยอร่อย แซ่บหลายแซ่บหลาย ชิมกันนะคะ หมูกรอบก็อร่อยจริงๆนะคะ เจ้านี้อร่อยมากนะคะ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ นี่ค่ะ จัดให้น่าทานมากเลย เสร็จแล้วแม่เสร็จละ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
หมายของเด็ก
หมายละหนังว้องหันลูกบอกกันละ หมายของเด็กไว้แล้วอร่อยอร่อย
เป็นอะไร
เขาก็เอาผักไหมครับ
นะเอาค่ะ เอาผักไปลูก แตงกวาใช่ไหม
ครับ
โอเค จัดแตงกวามาลูก
เป็นอะไรหาย
เดี๋ยวแป๊บนะ
หกสี่ยี่สิบสี่หรือเปล่า หกสี่ยี่สิบสี่หรือเปล่าหกไหมหกเท่ากันไหม
เอ่อไม่เท่ากับกะเพราในห้าสิบครับ
อ๋อห้าสิบงั้นก็ยี่สองร้อยสามสิบบาท หกสี่ยี่สิบสี่ลดไปสิบบาทเป็นสองสองร้อยสามสิบบาท สองร้อยสามสิบบาท กะเพราถูกกว่า
จิ้มมีหรอ
นี่ค่ะ อร่อยอร่อยโอเค
Thanks for watching. Bye bye.